นะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ คือเนื่องจาก CU-AAT เนี่ยมันก็เป็นข้อสอบที่ equivalent กับ SAT นะน้อง เพราะฉะนั้นนะมันก็จะมี สอง part มันก็จะมี part math แล้วก็ part แบบ verbal หรือ part อังกฤษนะอ่ะแต่ทีเนี้ยมันจะต่างกับ SAT นิดนึง ตรงที่ว่าเขาจะให้น้องทำ math ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วย verbal เนาะอันนี้ structure เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อืมอะไรอีกอะนะอ่ะ math ครับน้อง เจ็ดสิบ นาทีนะห้าสิบห้า ข้อใช่ไหมแล้วก็ แปดร้อยอ่าแปดร้อย เต็มนะ แล้วก็ส่วน verbal ก็ตามนั้น ซึ่งอ่ะ verbal ส่วนใหญ่พี่แทบจะไม่เคยเจอใครที่มันใช้อ่ะนะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะทำ math เออทุกคนก็จะทำ math เป็นหลักนะ นี่เลยครับน้อง คือสำหรับ pattern ของของหนังสือพี่นะ pattern ของการสอนของพี่ภัทรเนี่ยในคอร์ส CU-AAT มันจะเป็นแบบนี้นะ พี่จะเริ่มทุกบทด้วย F แปดร้อย เออนะ เดาครับน้องๆ ใครเดาถูกนะ ใครเดาถูกแจกรางวัลแรกของวันนี้เลย เออ F แปดร้อย ย่อมาจากอะไร ใครเดาถูกพิมพ์มานะ ใครเดาถูกแบบเดี๋ยวแจกรางวัลเลย แจกเงิน เออ ใครเดาถูกว่าพี่ย่อมาจากอะไร F แปดร้อย เดามาเดามา <coughs> นะ เออไอ้จริงๆ
ฟัน fundamental ป่ะครับ
Fundamental ตกรอบไปก่อนครับนะ Full แปดร้อย บอกตกรอบครับนะเดามาใหม่ครับ ตอนนี้มี Fundamental ตอนนี้มี Full นะ เออ เดาใหม่ เดาใหม่นะ เร็วแจกรางวัลแจกจริงนะ รางวัลแรกแบบไม่ต้องตอบคำถาม ไม่ต้องตอบคำถามวิชาการนะ เป็นตอบคำถามเดาใจนะ เออ <coughs> อ่ะมีมีปันตอบมานะแปดร้อย full แปดร้อยยังไม่ถูกนะ ยังไม่ถูก เดาใหม่เร็วทุกคน แจกจริง แจกจริงนะ รางวัลแรก <coughs> มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ เกือบถูกแล้ว เกือบถูกแล้ว ไอ้ full แปดร้อยเนี่ย เกือบถูกแล้ว Fast and Furious น้ำผึ้ง เปิดไมค์หน่อยดิ น้ำผึ้ง Fast and Furious คือ คือไง ฮะ น้ำผึ้งขอแบบ ขอที่มาของการเดา Fast and Furious สิ
ก็เร็ว
ฮัลโหล เร็วๆ อ๋อ นะ Fast and ใช่แล้วครับน้อง Fast and Furious แปดร้อย นะ อ่ะ กูมอบรางวัลให้เลย เออ นะ เดี๋ยวพี่มอบรางวัลให้เลยน้ำผึ้งนะ Fast and Furious แปดร้อย นะ เออ ไม่ ไม่นะ นี่คือ Formula เออ แค่นั้นแหละ Formula นะสำหรับ แปดร้อย เต็ม นี่ เป็นไง เดี๋ยวต้องบอกความดีงามของข้อสอบของเล่มนี้ก่อนน้อง คือหนังสือที่น้องกำลังเรียนอยู่นี้นะ พี่บอกเลยว่า พี่เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะเลือดตาแทบกระเด็นเออคือเนื่องจากตอนต้นปีใช่ไหมก่อนที่โควิดมันจะระบาดหนักขนาดนี้เนี่ยมันมีสอบน้องมันมีสอบไปสองครั้งนะซึ่งพี่เนี่ยก็ได้แบบไปสอบมานะครับพี่ก็ได้ไปสอบมาแบบว่าแล้วไอ้พวกแนวข้อสอบอะไรเนี่ยของหนังสือเล่มนี้พี่ยึดตามแบบปีล่าสุดจริงๆน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้น้องสบายใจได้เลยนะว่ารับประกันนะไม่มีตรงแนวกว่านี้แล้วนี่คือตรงแนวที่สุดในประเทศไทยแล้วนะเพราะว่าไปสอบมาแล้วก็อัปเดตโจทย์ให้น้องๆเลยนะครับวงกลมน้องมันมีหลายเรื่องมากๆนะครับทุกคนดูนะหน้าแปดเอ็ด แปดสองเนี่ยอันแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก พวก property ใช่ไหมเรื่องมุมเรื่องความยาวเนี่ยแล้วก็มีแบบว่า area กับ circumference อ่ะที่เมื่อกี้เราเจอกันไปเนาะอันที่สุดท้ายน้องอันเนี้ยทีเด็ดเลยนะอันเนี้ยพี่ค่อนข้างคิดว่าหลายคนไม่เคยเรียนมาก่อนนะหลายคนไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วมันออกข้อสอบแบบบ่อยมากๆน้องมันออกข้อสอบบ่อยมากๆอย่างไอ้สองรอบล่าสุดที่มันสอบไปเนี่ยมันก็ออกทุกรอบน้องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวเรามา ก็อันแรกนะจ๊ะคือตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า in circle กับ circumcircle อ่าคืออะไรก็คือ in circle น้องตามชื่อเลย วงกลมอยู่ข้างในอ่าเนี่ยวงกลมอยู่ข้างในสามเหลี่ยมโอเคป่ะส่วน circum น้องคำว่า circum แปลว่าล้อมรอบถูกป่ะนะ circum แปลว่าล้อมรอบเพราะฉะนั้นเนี่ย circumcircle หมายถึงวงกลมอ่ะล้อมรอบสามเหลี่ยมอันเนี้ยล้อมรอบล้อมรอบล้อมรอบสามเหลี่ยมนะโอ้โหพี่ทำไมมีหลายรูปจังนะอ่ะใจเย็นๆดูทีละอันนะครับอันแรกก่อนน้อง อันแรกนะคือ in circle น้องเป้าหมายของเราใน topic เนี้ยคือเราต้องการจะหา radius นะเราต้องการจะหา radius ของวงกลมอ่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นข้างในใช่ไหมวงกลมอยู่ข้างในน้องอ่ะพี่ใช้เป็นตัว R เล็กแล้วกันนะเนี่ย สมมติพี่มีวงกลมเนี่ยน้องนะ radius เป็น R นะอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นด้านเท่านะน้องสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะสามเหลี่ยมแบบเนี่ย A C เนี่ยความยาวไม่จำเป็นต้องเท่ากันเลยเออยาว A เล็ก B เล็ก C เล็กนะเขาบอกว่างี้น้องวิธี proof เดี๋ยวขอละไว้ก่อนแล้วกันนะ R เนี่ย radius ของ circle ที่อยู่ข้างในนะมันจะเท่ากับ สอง A ส่วน P เออนะ โอเคป่ะ สอง A ส่วน P โดยที่ A คืออะไร A คือ area ของ area ของ triangle ที่มันที่มันแบบว่าล้อมวงกลมอยู่ส่วน P คืออะไร P คือ perimeter หรือว่าความยาวรอบรูปนะครับ โอเคนะ อืม โอเค อันนี้สูตรแรกนะน้อง R เท่ากับ สอง A ส่วน P อ่าวิธีจำนะ R แบบน้องจำนี้ก็ได้นะสอง แรปอ่าสองแล้วมีแรปนะ สองแรปสองแรป ก็สองแต่ว่าแต่ว่าต้องจำว่าเนี่ย rap R A P นะแล้วก็มีสองอยู่ตรงเออนะ rap สองทีก็ได้อ่ะ rap สองทีเออ rap สองทีนะ โอเคไหม R เท่ากับ สอง A ส่วน P อันเนี้ยสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับนะแต่น้องก็ต้องไปหา area ของ triangle ไปหา perimeter ของ triangle มานะเอออ่ะเดี๋ยวรอดูโจทย์แล้วกันนะ อันนี้ R เท่ากับ สอง F นะหรือว่า rap สอง T ก็ได้อ่ะเนี่ย rap สอง T โอเคนะ ต่อไปต่อไปน้อง อันด้านขวาครับ circumcircle ครับ วงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยมอ่ะอันเนี้ยอันนี้มีเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้มีสูตรเยอะหน่อย คือแบ่งเป็น สาม เคสน้อง มันขึ้นอยู่กับว่าวงกลมของเราอ่ะ มันล้อมรอบสามเหลี่ยมอะไรอ่าสมมตินะครับ ถ้าเกิดวงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยมมุมฉาก โอ้โห อันนี้ง่ายมาก เพราะว่าอะไร เราเรียนตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วว่าไอ้สามเหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ในวงกลมอ่ะ มันต้องมีด้านหนึ่งอ่ะ hypotenuse อ่ะ เป็น diameter เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ R นะครับ radius นะของของ circumcircle นะ radius เนี่ยปืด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 เนี่ย radius นะ เท่ากับอะไรก็เท่ากับเนี่ย d หรือว่าเอา hypotenuse อะไอ้ด้านที่ยาวที่สุดอะมาหารสองอะโอเคป่ะ โอเคป่ะนะอ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะล้อมรอบ right triangle ก็ r เท่ากับ hypotenuse เนี่ยอ่ะถ้าเกิดแหมถ้า d ส่วนสองมันมันเหมือนไม่ใช่สูตรนะ มันเหมือนเป็นแบบ radius เท่ากับ diameter หารสองนะ แต่ว่า d คือด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยม อ่ะ อันนี้อันแรก ต่อไปครับน้องอีกอันนึง อันนี้ก็ proof ไม่ยากครับ คือวงกลมล้อมรอบ equilateral นะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่า อ่ะแล้วเราต้องการหา r เนาะ เป้าเป้าหมายเราคือหา r น้องดู เป้าหมายเราคือหา r ก็เขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดเราล้อมรอบ equilateral นะครับ หรือว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย ตัว r น้อง ตัว r เนี่ย สามารถหาได้จากความยาวสามเหลี่ยมนี้เลยนะ r เท่า a ส่วน root สามครับผมซึ่งวิธี proof ง่ายมากน้องอ่าวิธี proof ง่ายมากก็คือจริงๆอ่ะไอสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมมันก็มันก็แบ่งเป็นเท่าไหร่อ่ะหกสิบหกสิบหกสิบใช่ไหมแล้วพอน้องแบ่งครึ่งมุมอ่ะมันก็จะแบ่งเป็นสามสิบอ่ะแล้วน้องก็ลองไปตีโกนดูอ่ะนะว่าเนี่ยเอ่อ cos สามสิบเท่ากับ a ส่วนสองส่วน r อะไรเงี้ยเออนะแค่นั้นเองนะครับนะอ่ะอันนี้นะ r เท่ากับ a ส่วน root สามนะครับ a คือนะ a คือ side อ่ะ side length นะครับ ของ equilateral นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดสามเหลี่ยมนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดสามเหลี่ยมอ่ะต่อไปครับน้อง แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอะไรก็ได้อ่านะ ถ้าเกิดสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะ ก็แบบไม่จำเป็นต้องเป็นด้านเท่าก็ได้น้อง R เนี่ย radius นะครับของ circumcircle นะยึบเนี่ย radius ของ circumcircle นะเขาบอกว่าหาได้จากนี่เลยครับน้อง ความยาวของสามเหลี่ยมเนี่ย สมมติความยาว A B C เนาะ เนี่ยความยาว A ความยาว B ความยาว C อ่าก็ R เท่ากับ A B C คูณกันน้อง A คูณ B คูณ C เนาะแล้วหารด้วย สี่ เอ จ้ะ อืมนะ R เท่ากับ A B C ส่วนด้วย สี่ เอ โอเคไหมโดยที่ A B C เนี่ยคือ side length ความยาวด้าน ไม่เท่ากันไม่เป็นไรน้อง ก็คือเอาความยาวด้านมาคูณกันนะ ส่วน A คืออะไร A ใหญ่ตรงนี้คือ area ของ triangle นะครับ อ่ะจบ อ่ะมา ข้อนี้ก็ ยากเพราะไม่มีรูปนี่แหละ เออนะ ต้องอ่าน description information ที่โจทย์ให้มาแบบเคลียร์ๆเนาะเขาบอกว่าอะไรนะครับคำถามถาม what's the ratio นะครับ ของ area of the circle to the area of an equilateral triangle นะครับ พื้นที่วงกลมนะครับหารด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะซึ่งเออน้องอ่านดีๆนะไอไอ equilateral triangle เนี่ยทำไม inscribed in the circle คือไอสามสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่ข้างในวงกลมนะเออสามเหลี่ยมนี้อยู่ข้างในวงกลมอ่ะมาลองวาดรูปน้องปื๊ชนะ ก็เออตึงตึงตึงอ่าทีเนี้ยเราก็ต้องการหา area ใช่ไหมของ กับ area ของ triangle ใช่ป่ะอ่ะสมมติพี่ให้เป็นอย่างนี้ปรืชอ่านะถ้าเกิดใครจำสูตรได้ก็ตอบเลย เพราะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดเป็น circumcircle ใช่ไหมของอะไรของ equilateral triangle เนี่ยก็ r เท่ากับ a ส่วน root สามได้เลยอ่ะโดยที่ a นี่คือความยาวของไอ้ rectangle ไอ้ของ triangle อะนะ โอเคป่ะ r เท่ากับ a ส่วน root สามได้เลยอ่ะ นะถ้าเกิดใครจำได้คือจบน้อง r เท่ากับ a ส่วน root สาม นี่แต่ถ้าเกิดใครจำไม่ได้อะไหนๆก็ไหนๆละลอง proof ให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะน้องไหนๆเมื่อกี้เราไม่ได้ proof ใช่ไหมก็น้องคิดง่ายๆอย่างนี้ครับ คือเราอะ equilateral มันคือมุม หกสิบ หกสิบ ใช่ไหม น้องแบ่งครึ่งตรงนี้เป็น สามสิบ สามสิบ แล้วน้องก็ดูเนี่ย สามเหลี่ยมตรงเนี้ยเนี่ยดูสามเหลี่ยมสีแดงนะอ่าเดี๋ยวเผื่อใครแบบเฮ้ยพี่ r เท่ากับ a ส่วน root สามมาจากไหน อ่ะอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็ a ส่วนสอง โอเคป่ะอ่ะน้องก็ใส่เลยครับ step ที่หนึ่งนะเดี๋ยวพี่เราจะ proof ไอ้สูตรเนี้ยนะ เอ่อ cos cosine สามสิบ ดูรูปสีแดงรูปสีแดงนะ เท่ากับ a ส่วนสองแล้วก็หารด้วย r ถูกป่ะเนี่ย โอเคนะเนี่ยรูปนี้นะก็ a ส่วนสองแล้วก็หารด้วย r โอเคอ่าน้องคูณ r ไขว้ขึ้นไปนะ r คูณด้วย cos สามสิบอ่าเท่ากับ a ส่วนสองนะครับ cos สามสิบนะ cosine สามสิบคือ root สามส่วนสองใช่ไหมเท่ากับ a ส่วนสองอ่าน้องก็จะได้แล้วน้องเนี่ยแค่นี้ proof ง่ายๆละ r เท่ากับ a ส่วน root สามเนาะโอเคจบแล้วนะจริงๆถ้าเกิดใครจำสูตรได้เนี่ยไม่ต้องมานั่งทำอย่างนี้ก็คือหาเลยนะคำถามอยากได้อะไรน้องคำถามอยากได้ area นะครับของ circle นะครับอ่า area นะของ circle โอ้โหลายมือนะวันนี้ปากกามันมันกระตุกกระตุกเล็กน้อยน้องขออภัยนะเอ่อ area นะครับของ circle นะครับ over area ของของอะไร triangle equilateral triangle อ่าโอเค น้องอย่าลืมต้องจำสูตรได้นะ ใครจำไม่ได้นี่จบเลยนะ pi r กำลังสองส่วน area ของ equilateral จำได้เปล่าอะไร root สามส่วนสี่คูณ side ยกกำลังสองถูกไหมจ๊ะอ่าแล้วน้องก็เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยน r เป็น a ส่วน root สามหรือหรือหรือใครจะเปลี่ยนนี่ก็ได้อะถ้าเกิดใครแบบพี่ผมขอเปลี่ยน a เป็น root สาม r ได้ไหมได้เหมือนกันนะเผื่อใครขี้เกียจเขียนเศษส่วนเยอะก็เนี่ย pi r square เราเราต้องรู้วิธีการเปลี่ยนตัวแปรหน่อยก็เนี่ย r root สามคูณ r ใช่ไหมก็เป็นนี่ root สามแล้วก็ r ใช่ไหมแล้วก็ square นี่โอเคอ่ะน้องก็จะได้ละ pi r square ข้างล่างก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย root สามส่วนสี่แล้วก็สาม r ยกกำลังสามโอเคไหมไอ้ r สาม r ยกกำลังสองโทษทีนะอ่ะตัดชึกชึกนะเอ่อลองตบเศษส่วนดูแล้วกันน้องสี่ตบขึ้นไปนะก็เป็นสี่พายแล้วก็หารด้วยสาม root สามนะครับโอเคนะอืมจบคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดได้สูตรอ่าถ้าเกิดแบบว่าถ้าจำสูตรได้เนี่ยมันทำแค่เนี่ยมันทำแค่ step สองอะน้อง